รวมพลคนราชบุรีอ่อนหวานตอนปาร์ตี้ ฟอร์ฟันในงานมหัศจรรย์วันรักฟันครั้งที่ 5 เมื่อวันเสาร์ที่ 20 สิงหาคม 2554 ที่ผ่านมาได้รับการอนุเคราะห์สถานที่ในการจัดงานจากโรงเรียนอนุบาลราชบุรี ถือเป็นความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ วัดได้จากจำนวนผู้เข้าร่วมงานและผู้เข้าร่วมกิจกรรมกว่า 1,000 คน ด้วยความร่วมไม้ร่วมมืออย่างดียิ่งของคณะผู้จัดงานและผู้ให้การสนับสนุนจากหน่วยงานภาครัฐและเอกชน
เธอยังเนียนยังเนียนกันไป ตามองกันไปมองกันมาทีไรจะทำยังไงเธอในใจสปาร์ควิววิวเหมือนฉันบ้างไหมเธอ ทุกครั้งที่ได้เจอ อยากมีความรัก
งานมหัศจรรย์วันรักฟันครั้งที่ 5 เกิดจากโครงการเสริมสร้างศักยภาพเครือข่ายแกนนำครอบครัวและชุมชน ด้านทันตสาธารณสุขจังหวัดราชบุรีปี 2554 ซึ่งได้รับงบประมาณจากสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ เพื่อเสริมสร้างศักยภาพเครือข่ายแกนนำครอบครัว และชุมชนด้านทันตสุขภาพในครอบครัว โรงเรียนและชุมชน งานนี้จึงเป็นการแสดงศักยภาพและพลังของเครือข่ายชมรมคนรักฟันทั้ง 10 อำเภอร่วมกันสรรสร้างกิจกรรมฐานความรู้ที่สนุกสนาน สอดแทรกสาระอย่างครบถ้วน และยังเป็นเวทีมอบรางวัลครอบครัวฟันดีจากทุกอำเภอ มอบเกียรติบัตรให้อาสาสมัครรักฟันจากทุกพื้นที่ และมอบโล่หมู่บ้านที่นำร่องในการจัดการปัญหาด้านทันตสุขภาพ โดยการทำประชาคม
จะทำยังไงเธอในใจสปาร์ควิววิวเหมือนฉันบ้างไหมเธอ ทุกครั้งที่ได้เจอ อยากมีความรัก
งานนี้จัดเพื่อเชิญชวนชาวราชบุรีร่วมเป็นสมาชิกครอบครัวรักฟัน นอกจากกิจกรรมฐานความรู้ฟันดีมีรางวัล ยังมีกิจกรรมต่างๆสำหรับทุกคนที่มาร่วมงาน ประกอบด้วย การตรวจฟันให้สมาชิก การบันทึกภาพครอบครัวยิ้มหวาน ประลองปัญญากับตอบดีมีรางวัล จากทีมงานสโมสรโรตารี่พลอยราชบุรี
คนจะมามอง
เพลิดเพลินกับฐานสิ่งประดิษฐ์ตามใจฉัน จากทีมงานศิษย์เก่ามหาวิทยาลัยเชียงใหม่
หวังไว้แค่เนี้ยแค่ได้พบเจ้าชายพอมีเธอมามีเธอมาวนเวียนเธอยังเนียนยังเนียนกันไปตามองกันไป
จิตอาสาโรงพยาบาลราชบุรีและจากอำเภอโพธาราม
วิววิวเห เหมือนฉันบ้างไหม
นอกจากนี้ยังได้ร่วมสนุกกับเกมวัดดวงและผ่อนคลายการบริการนวดเท้าฟรีอีกด้วย
ก็โสดโสด
ร่วมเชียร์การประกวดคาราโอเกะ Singing Contest
รักมาโลดโลดเธอใช่ไหมที่ฟ้ามาโปรดฟ้ามาโปรดยังโสดโสดอยู่ทางโน้นก็โสดโสดถ้าเธอพร้อมก็โดดโดดเข้ามารักกันฉันไม่โหดฉันไม่โหดน้องใจดีถ้าพี่ไม่เจ้าชู้พี่ดูดูแล้วท่าทางโอเคน้องยินดีถ้าพี่ไม่ล้อเล่นพี่
เลือกซื้อผลิตภัณฑ์ราคาถูกและผลิตภัณฑ์ชมรม
นอนตอนกลางคืนมันก็ยังเซ็งเซ็งพอตอนกลางวันมันก็ยังซึมซึม
ยิ่งไปกว่านั้นยังได้ร่วมทำบุญบริจาคโลหิตกับเหล่ากาชาดจังหวัดราชบุรี ที่นอกจากสนับสนุนรางวัลชิ้นใหญ่ให้กับสมาชิกได้ลุ้นโชคยังได้นำรถบริจาคโลหิตมาให้บริการถึงที่งานอีกด้วย
จะทำยังไงเธอในใจสปาร์ควิววิวเหมือนฉันบ้างไหม
นอกจากนี้ยังได้อิ่มอร่อยกับบุฟเฟ่อ่อนหวานและได้ของรางวัลติดไม้ติดมือกันมากมายทุกครอบครัว
ก็โสดโสดอยู่ทางนี้ยังโสดโสดอยากเอารัก
และสุดท้ายมีการปล่อยขบวนรถประชาสัมพันธ์เพื่อสร้างกระแสการดูแลสุขภาพช่องปากและการรณรงค์ลดบริโภคหวานในชุมชนทุกอำเภออีกด้วย
โดดโดดเข้ามารักกันฉันไม่โหดฉันไม่โหดน้องใจดีถ้าพี่ไม่เจ้าชู้พี่ดูดูแล้วท่าทางโอเคน้องยินดีถ้าพี่ไม่ล้อเล่นพี่แกเรน้องก็คง say no
หลากหลายกิจกรรมสร้างสรรค์จะยังคงจัดอย่างต่อเนื่องด้วยความมุ่งมั่นที่จะให้เครือข่ายของคนรักสุขภาพขยายตัวอย่างกว้างขวางส่งผลให้ประชาชนชาวจังหวัดราชบุรีมีรอยยิ้มที่สดใสต่อไป
ก็โสดโสดอยู่ทางนี้ยังโสดโสดอยากเอารักมา
ขอขอบคุณคณะผู้จัดงานและผู้ให้การสนับสนุนต่างๆดังนี้
รอคนจะมาคนจะมามองตา รอใครจะมาใครจะมาดูแล รอไปนานๆฉันก็ชักท้อแท้ หวังไว้แค่เนี้ยแค่ได้พบเจ้าชาย พอมีเธอมามีเธอมาวนเวียน เธอยังเนียนๆยังเนียนๆกันไป ตามองกันไปมองกันมาทีไร จะทำยังไงเธอในใจสปาร์ควิววิวเหมือนฉันบ้างไหมเธอ ทุกครั้งที่ได้เจอ